นี่ครับวันนี้เรามี ผักแหนม มีอ่อมแซบนะครับ อ่อมแซบ เดี๋ยวเราจะ เอาไปแหนมกับกุ้งเผาของเรานะครับกุ้ง อบครับ ยอดคะน้าก็มี
นี่ค่ะเรามาถึงแล้ว ที่นี่คือ ฟาร์มสิริฟาร์มอะนะ1นะคะ สิริฟาร์ม1นี่บ่อกุ้งเขามีบ่อกุ้งเป็นของตัวเองนะ ใหญ่มากอะ บอกเลยเยอะด้วย แล้วนี่เขา จับมาไว้ให้หนิงแล้วนะ นี่ เขามาพักไว้ที่นี่ก่อนนะคะประมาณครึ่งชั่วโมง นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหนิง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรกินครับ
นี่ วันนี้หนิงจะทำกุ้งเผา
อือหือ
นี่หนิงไปเอากุ้งมาจากฟาร์มแล้วนะ แล้วก็น็อกน้ำแข็งเรียบร้อย
อือหือ
อันนี้เราจะเป็นกุ้งไซส์ครั้งที่แล้วหนิงกินจัมโบ้ไปแล้วนะไปชิมจัมโบ้ไปแล้วโลละ
อือหือ อืม
400นะคะ วันนี้หนิงจะลองชิมไซส์2ดูบ้างว่าเนื้อมันจะขนาดไหนแล้วก็ไซส์มันต่างกันแค่ไหนนะคะ นี่ โอ้ย เดี๋ยวมันเย็นเดี๋ยวหนิงต้องเอาอันนี้ แป๊บ นี่ น็อกแล้ว นี่คือไซส์2
อืมนี่ประมาณกี่ตัวโลครับเนี่ย
12 ตัว 13 ตัว12
12 ตัว
13 ตัวโลนะคะ
นี่โลเท่าไหร่
อันนี้วันนี้ตลาดเห็นเขาบอกว่าตลาดมันลงนะมันจะเหลือแค่340
เหรอ
บาท
340 บาท12 ตัวโลโอ้โหแต่ก็น่าทานนะเนี่ย
12 ตัวโลก็โอเคนะ
อืม
นี่เพิ่งน็อก
ดูที่เทียบกับฝ่ามือแล้วโอ้โหใหญ่นะ
นี่ ยังโอเคนะ
ไม่ใหญ่ ยังโอเคเลยอ่า
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเผาทานกันนะคะ ไม่ให้มันเลี่ยน
อืม
คือไม่ให้มันเลี่ยนนะคะหนิงก็เลยไปเก็บถั่วพู
อืม
จากที่สวนมาเนาะ
อ๋อวันนี้มีถั่วพูด้วย
แล้วเดี๋ยวเราก็มาลวกทานกับ กุ้งเผา ทานกุ้งเผาอย่างเดียวมันจะเลี่ยนไงหนิงก็เลยอะ ไปเก็บผักมาหน่อยเดี๋ยวเราจะไปเก็บ watercress ต่อ แล้วก็อ่อมแซบ
อืม
แล้วเรามากินแก้มกับกุ้งเผานะคะ
มาแล้วครับวันนี้วัตถุดิบ ในการทำ กุ้ง อบ
กุ้งย่างค่ะ
กุ้งย่างนะแต่เราใช้หม้อลม
หม้ออบลมร้อนค่ะ
หม้ออบลมร้อน แต่มันจะไม่มี ควัน นี่สดๆนะครับเนี่ย เอามาน็อกน้ำแข็ง ก่อนจะเอาลงหม้อ อบลมควันนี่เราจะต้องมา
หม้ออบลมร้อนค่ะ
หม้ออบลมร้อนเนี่ยนะครับเราจะต้องมา ทำยังไงก่อนครับ
แล้วก็มาตัด พวกก้ามออกก่อนนะ ก้ามหนวดอะไรพวกนี้ค่ะตัดออกก่อน เนี่ยค่ะตัดออกให้หมด ได้ไม่เกะกะ
นี่ฮะพอตัดเสร็จแล้วก็ดู
มันจะเรียบร้อยขึ้นเนาะ
ไม่ เรียบร้อยนะครับ แหม่น่า โอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ
เสร็จแล้วนะคะ นี่คราวนี้เข้าหม้ออบลมร้อนได้สะดวก
โอ้โหดูน่าทาน นะฮะ แหมดูสิครับขาแข็ง
หายหมดเลย
หายหมดเลยเหลือแต่กล้าม
นี่เราก็ตัดก้าม
โอ้โหเนี่ยฮะอุปกรณ์การบุบนะบุบหัวบุบท้าย
<laughs> มันอาจจะหนักนิดนึงนะคะ
นี่ฮะ
เนี่ยค่ะ
ง่ายๆไม่ต้องไปหาอุปกรณ์อะไรฮะเรามีอะไรก็เราก็ใส่ เสร็จเรียบร้อยน่ากินมากๆเลยเดี๋ยวเราไป ใส่ตู้ใส่หม้อ
หม้ออบลมร้อนกันนะคะ
ลมร้อนกันครับ
อะค่ะนี่หนิงกำลังจะ อบแล้วนะ นี่เราเอาเข้าเรียงเลยนะคะ ไม่รู้จะได้กี่ตัว ประมาณ10ไม่ถึง10อะค่ะ7-8 นาที
ครับนี่ก็ได้7ตัวนะครับ ตัว
โอเค นี่นะคะไฟ200นะคะ จี้สักประมาณ9 นาที เรามาดู เอ๊ะ ดูค่ะ นี่เป็นอย่างไร กุ้งของเรา สุกไหมเอ่ย พอไหม
พอแล้วครับ เดี๋ยวมันแห้ง กำลังน่ากินเลยครับ
โอ้ยมันหล่นคุณพระ เดี๋ยวเราต้องเอาออก เสียดายมาก
นี่ครับ วันนี้เรามี ผักแหนม นี่อ่อมแซบนะครับ อ่อมแซบ เดี๋ยวเราจะ เอาไปแหนมกับกุ้งเผาของเรานะครับ กุ้ง อบครับ ถึงเวลาที่จะ หม่ำแล้วนะครับ วันนี้มาทานกันนะครับ กุ้ง อบ หม้อลมร้อน ผักแหนมด้วยถั่วพู อ่อมแซบ วอเตอร์เครส นี่ครับ น้ำจิ้มทำเอง ฝีมือคนนี้ครับ น้ำจิ้ม
บอกเลย ลิ้นกระดกค่ะ มาทานกันแล้วมา
เอาละครับมาทานกัน
มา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 เร็ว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 
นี่ดูครับ โอ้โห
นี่ค่ะเรามาดูกันนะนี่เป็นไง
เนื้อแน่นๆเลยนะเนี่ย ไม่มียุบเลยเนื้อ เพราะว่ามันสด
มันเป็นไงบ้างคะ
นี่ไงดูมันถึง
ไหนไหน
เต็มเต็มเลย
โอเค
ครับ มาทานกันครับ
นี่เป็นไง
มันสุดยอดจริงๆ จิ้มน้ำจิ้มหน่อยนะ
อ๋อมันไปไหนแล้วคะ นี่
หนูว่ามั่ง
โอ้โห
เราแหนมด้วยผักนะ ต้องกินด้วยมือนะครับเนี่ย
โอ้โหมันกระเด็น มันใช่เลยอ่ะ
กินกุ้งต้องใช้มือ ถ้าไปใช้ช้อนอยู่ใช้อะไร
นี่ดูท่านผู้ชมนี่ดู
มันจะไม่ถนัดนะ
ผึ้งเขียวมาอีกแล้วนะคะผึ้งเขียว นี่ นี่ โอ้โห นี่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  ชัดชัด ทะลักเลยอ่ะแบบเน้นๆอ่ะ ทำไงดีอ่ะ เนี่ย คลุกกับข้าวเนาะฟินน่ะ เดี๋ยวเท ใส่ข้าวเนี่ย ป๊าบ ใส่น้ำจิ้มหน่อยเนาะ นี่โด นี่เป็นไงคะเป็นไงคะ นี่ นี่ เป็นไง นี่
อร่อยมาก
คือมันใช่เลยอ่ะ เราขอตัวไปทานก่อน
หลังจากอาหารเช้านะครับเราก็ตบท้ายด้วยกาแฟกันครับ
โอเค
วันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับขนมทานกับกาแฟขนมตาล
ซาลาเปา
ซาลาเปานะครับนี่ครับกาแฟดำ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นขนมเปียกปูนนะคะ
อ๋อเหรอ
มันเป็นขนมเปียกปูนสด
นี่เป็นอะไรครับ
บลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะ
สำหรับคนนี้โดยเฉพาะเลยครับ
<laughs> ชอบเพื่อนซื้อมาฝาก
นี่ครับบรรยากาศข้างๆริมสระน้ำ กาแฟ ร้อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทานกันนะครับกาแฟ ทานกาแฟกันครับเช้านี้ โอ้โหอากาศเย็นๆกาแฟร้อนๆนะครับ
ทานกันค่ะ
สดชื่นมาก
ฉันแก้ว ไอ้ยา
ครับ มาทานกัน สวัสดีครับ ขอตัวนะครับ